ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
นะครับส่วนช่วงนี้ไปตามเทปบันทึกนะครับที่ผมได้สัมภาษณ์พี่ซิโก้เอาไว้หลังจากที่ได้เคลียร์ใจกับโชคทวีพรหมรัตน์รวมถึงเป้าหมายของทีมไทยสองชุดที่กำลังจะต้องเดินหน้าต่อไปก็คือโอลิมปิกเกมในการคว้าตั๋วให้ได้สามใบนะครับอย่างน้อยเป็นหนึ่งในสามทีมไปเล่นที่บราซิลแล้วก็บอลโลกที่โปรแกรมสำคัญในการเจอกับเวียดนามครับ เอาละครับช่วงนี้กลับมานะครับกับไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์นะครับนี่คือเทปบันทึกที่เราได้บันทึกเอาไว้ล่วงหน้านะครับหลังจากที่มีเหตุการณ์ดราม่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาจนผู้ชายคนนี้ต้องมาคุยกับเราแบบตัวต่อตัวนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่มีปัญหาก็จริงหรือเปล่าเราหองระแหงกับโชคทวีทีมชาติจะเดินต่อไปอย่างไรแล้วก็การเตรียมทีมชาติทั้งสองชุดก็คือชุดโอลิมปิกรวมถึงทีมชาติชุดใหญ่ที่มีโปรแกรมสำคัญเจอกับเวียดนามอยู่กับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองสวัสดีครับซิโก้ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อ้าวเรื่องแรกคือต้องถามก่อนละนะครับเนื่องจากว่าเป็นประเด็นที่ดราม่ามากแล้วก็พี่โก้ได้ถูกลักพาตัวมาที่สตูของไทยรัฐทันทีหลังจากที่มีการแถลงข่าวเสร็จเหตุการณ์กับพี่โชคหลังจากเคลียร์กันเอาเปิดปากเปิดใจกับแฟนบอลอีกครั้งหนึ่ง
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับ คือคือคือเรา เราไม่รู้หรอกว่ามัน มัน มันมีความรู้สึกอย่างงี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
นะครับ เพราะว่ากับโชคเองก็เหมือนกับน้อง น้องสนิท น้องรัก นะคบกันมา
ครับ
ยี่สิบ กว่าปีเนาะ ฉะนั้นการทำงานแต่ละอย่างเนี่ย เรา เราก็ค่อนข้างที่จะให้ทุกคนทำงานได้เต็มที่นะครับ ได้มอบหมายให้โชคไปคุมซีเกม
ครับ
นะ ส่วนเราก็ทำชุดใหญ่ แต่มันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ตามมา ทุกคน
อ๋อ
ทุกคน ทุกคนบอกว่า เอ้ย แชมป์ครั้งนี้เนี่ย นะ มัน มัน มันไม่ใช่ ฝีมือโชค
ครับ
นะ ทุกคนก็ ก็มองอย่างนั้น บอกว่าพี่โก้อยู่เบื้องหลัง จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้คิดอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเราทำงานเป็นทีม
ครับ
ใช่ไหม น้องมันก็เก็บความรู้สึกมาในใจว่า เออ ทำไมพี่โก้ไม่ ไม่ ไม่เห็น ชื่นชมแสดงความดีใจ
อืม
แถมยังต่อว่าอีกว่า
ครับ
จริงๆแล้วใครไปทำก็ได้แชมป์
อ๋อคือมีประโยชน์ที่สะสมมาเรื่อยๆ
คือ ใช่ใช่ คือจริงๆเนี่ยเรา เราหมายความว่าเรา ณ ตอนนั้นคือคุยกันเฉยๆว่าจริง ซีเกมชุดนี้เด็กทั้ง ยี่สิบ คนเนี่ยเล่นมา สอง ปีแล้ว
ครับ
แต่โชคเขามีความกดดัน เพราะว่าเขาได้แชมป์กลับมาเขาแบบว่า เหมือนกับไม่ได้ ไม่ได้ด้วยตัวของเขาเอง
อืม
นะ เขาก็คิดในใจ แต่เราไม่รู้
ครับ
เราไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็เคลียร์กันนะก็เข้าใจกัน
อ่า คือคือพอพอได้โอกาสคุยกันแล้วก็ก็ผู้ใหญ่สมาคมก็รับรู้ดังนั้นอ่ะแฟนบอลมีโอกาสได้รับรู้ก็คือ
อ่าใช่ ใช่ใช่ ใช่ ครับ
สองคนนี้จะทำงานร่วมกันอีกครั้งในในปีโอลิมปิกเอาล่ะยังไงแต่เมื่อเคลียร์จากปากของซิโก้แบบนี้เคลียร์ชัดในโลกโซเชียลก็คืออ่ะหยุดเรื่องของการที่จะคิดไปต่างนานา
อืม ครับ ใช่ ใช่
คือมองไปที่ประโยชน์ของชาติเป็นหลักแล้วเราก็เริ่มต้นกันใหม่ดังนั้นถามความพร้อมเอาเอาชุดใหญ่ก่อนละกันเพราะว่ามีโปรแกรมก่อนชุดใหญ่เจอกับเวียดนามก่อนหน้านี้มีสื่อเวียดนามเกือบจะเดินทางมาทำข่าวเรื่องความสัมพันธ์ร้าวฉานในแคมป์ทีมชาตินะแต่วันนี้เคลียร์ไปก่อนเนี่ยคือจบแล้ว
เป็นหลักเป็นหลัก ครับ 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 อ๋อ ครับผม
นั้นการเตรียมทีมกับเวียดนามเดินทางไปล่วงหน้ายังไงบ้างครับ
เอ่อ ณ วันนี้นะครับ เราหลังจากนี้ สอง สัปดาห์นะครับ จากที่เราเทปนี้นะ
ครับ
ก็จะปล่อยให้เด็กกลับไปเล่นสโมสรนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย ยี่สิบแปด กันยาเนี่ย เราจะต้องกลับเข้ามาแคมป์แล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ปรึกษาหารือกับทางท่านประธาน ที พี แอล แล้วก็ นายกสมาคมนะครับว่าเราจะปรับเปลี่ยนยังไงนะท่านก็เลื่อนโปรแกรมนะครับวันที่
อืม
สาม สี่นะครับออกไปนะครับคือก็คือเลื่อนมาจากตั้งแต่อิรักแล้วล่ะ
ครับ
นะแมตช์ที่ยี่สิบสอง
ครับ
นะครับแล้วก็เราจะเก็บตัวประมาณสิบห้าวันนะ สิบห้า สิบหก วัน
ครับ
นะครับตั้งแต่ที่ยี่สิบแปดแต่นี้มันจะมีวันที่สามสิบเนี่ยจะต้องเล่นโตโยต้า
ใช่
นะโตโยต้าลีกครับ
ครับ ครับ
นะครับก็บางสโมสรก็เราก็ยินดีเพราะเพราะ <laughs> เราก็เปิด
อ๋อก็ก็คือมารายงานตัวก่อนแล้วก็เสร็จแล้วปล่อยไปเล่น
ก็ ใช่แล้วกลับไปกลับปล่อยมาเล่นปล่อยมาเล่นก็ยินดีแล้วเพราะเป็นเขาเป็นเจ้าของสโมเอ่อเจ้าของ
ครับ สัญญานักเตะด้วยครับ
สัญญาใช่ใช่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็หลังจากวันที่ที่สามที่สี่เนี่ยก็อาจจะปรับเปลี่ยนโยกไปแล้วแต่ทาง ที บี แอล นะครับจะโยก
อืมครับ
นะครับแล้วเราก็จะได้อุ่นเครื่องกับฮ่องกง
ครับ
วันที่แปด นะครับ ก็น่าจะเข้าเวียดนามก่อนสัก สามสี่ วันสามวันนะครับ
ประมาณวันที่สิบ
สิบประมาณวันที่สิบ
วันที่สิบถึงนะครับ
นะครับคิดว่าประมาณที่สิบนะครับเพราะว่าเราก็คิดว่ามีเวลาเพียงพอนะครับสองสัปดาห์ในการเก็บตัวฝึกซ้อมอ่ามีผู้สื่อข่าวถามพี่โก้ว่าอยากได้เพิ่มอีกกี่แต้มจริงๆเราอยากได้เต็มที่เนี่ยอีกสักเจ็ดเป็นสิบสี่
อืม
นะครับจะต้องชนะ
ครับ
สองเสมอหนึ่ง
อ๋อ
อ่าสิบสี่เนี่ยน่าจะได้ลุ้นนะไม่เป็นที่หนึ่งก็เป็นที่สอง
ครับ ครับ
นะซึ่งเราคิดว่านะถ้าเราไปเบียดกับอิรักเนี่ย ก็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 น่าจะมันแต่ถามว่ายากไหมยากเพราะเราเห็นแล้ว
ครับ
เห็นชั้นเชิงเขาแล้วเราก็เราก็เลยมองว่าไอ้ที่ใกล้ตัวเนี่ยระหว่างอิรักกับเวียดนามเราควรจะเอากับใครก่อนโจทย์ของเวียดนามเนี่ยบางคนคิดว่าไม่ง่ายนะเราก็รู้ว่าไม่ง่ายบางคนคิดว่าโอ้ยสบายสบายไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
เพราะเวียดนามกว่าที่เราจะได้หนึ่งหนึ่งประตูแล้วสามแต้มเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็น
ครับ
แล้วเรามีโอกาสเสียประตูด้วย ดีที่นอยเออร์สินทวีชัย
ครับอ่าช่วยไปได้นะครับเป็นฮีโร่ในเกมนั้นก็คิดว่าการการไปเดินทางล่วงหน้าเพียงพอเต็มที่
นะ <laughs> ช่วยไม่ได้นะครับ ครับ เพียงพอเพียงพอ
นักเตะที่จะต้องเรียกไปความกลมกล่อมของชุดที่ผ่านมากับอิรักคือเราก็เห็นว่าว่ามีขาดอาขาดเมสซี่เจขาดธนบูรณ์อดิศรพรหมรักบ้าง
อ่า ใช่ใช่
เด็กพวกนี้จะมีโอกาสเติมเต็มหรือจะให้โอกาสกับผู้เล่นหน้าใหม่บ้างก็มีคือ
ก็
เน้นฟอร์มเป็นสำคัญ
ก็ณวันนี้เนี่ยเราก็อยากจะได้ทรงเก่านะครับคนไหนที่เคยเล่นแล้วนะครับบางคนอาจจะอย่างที่บอกเจเนี่ยหายกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังแต่ก็ลงไปยิงแล้ว
อ่ะเล่นแล้วยิงแล้วครับ
ยิงแล้วนะครับแล้วก็ตั้มธนบูรณ์ก็ลงแล้ว
ครับ
นะครับอดิศักดิ์ไกรสอนอดิศักดิ์ไกรสอนเป็นยังไง
ครับ
นะก็ลงแล้วหรืออาจจะมีคนอื่นอีกไหม ฉะนั้นแต่ถามว่าชุดอิรักกลมกล่อมไหมก็กลมกล่อมนะคือทุกคนเล่นได้ตามแผนเพราะอะไรแต่ต้องยอมรับว่าแผนที่เราวางไว้เนี่ยอาจจะมีผิดพลาดอยู่บางตำแหน่ง อย่างเช่นเอ็มสุทธินันท์ที่บาดเจ็บ
อืม ครับ
กล้ามเนื้อกระตุกนะซึ่งเราไม่ได้ต้องการเปลี่ยนกองหลัง เราต้องการเปลี่ยนแนวรุก
อ่าก็เลยกลายเป็นเสียโควต้าไปตัวหนึ่ง
เสียโควต้าไปตัวแต่ก็ถือว่ากลับมาได้ นะครับแล้วก็
ครับ
performance ของเด็กที่ลงไปเนี่ยบางคนตั้งแต่เข้ามาตอนแรกเรียกธนากลับมามาทำไม
ครับ
อายุมากแล้วแก่แล้วเรียกมาทำไม
อา ครับ
คำตอบก็คงมีและเห็นแล้วแหละ
อาพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าวูบวาบยังมีอยู่
นะ แล้วสราวุธมาสุขอย่างเงี้ยนะครับนะเล่นได้แค่สี่สิบห้านาทีเหรอ
ครับ ครับ
ก็เป็นทีเด็ด
อืม
นะก็เป็นตัวโจ๊กเกอร์
คือเราหยิบใช้ให้ ให้ ให้ถูก ถูกจุด
ใช่
ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าใครมีประโยชน์ตรงไหนบ้าง
ใช่ ใช่นะครับก็คิดว่าอย่างที่ที่บอกว่ากลมกล่อมแล้วแต่ก็ถ้ามีเสริมมาก็หนีไม่พ้นที่ที่ว่ามานะครับ
ครับ อ่า นี่คือทีมชาตินะครับ หวังว่าจะประสบความสำเร็จกับ
ครับ
สาม คะแนนกับ กับเวียดนามไปเลย ดังนั้น
ครับ
เลยไม่ต้องมาลุ้นเพราะว่ากลับมายังไงไต้หวันเนี่ยมาเจอกับเราเนี่ย คือด้วยมาตรฐานเนี่ยคิดว่า สาม คะแนนคงมี แต่จะประทับใจหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ก็ว่ากันไป
ครับ
มาที่ปีโอลิมปิก หลายคนเป็นห่วงพอมีปัญหาระหองระแหงเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
การเก็บตัวอุ่นเครื่อง
อ่า
จะต้องเริ่มมีการพูดคุยประชุมกันยังไง
คือก็คุยกับโค้ชโชคแล้วก็โค้ชจันทร์นะโค้ชไข่แล้วล่ะว่าเราจะต้องมีการอุ่นเครื่องเดือนละหนึ่งครั้งเหมือนกัน
ครับ
ก็เหมือนกับที่เราเตรียมซีเกมมาตลอดนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาเด็กมาเก็บตัวฝึกซ้อมกินนอนได้เหมือนเหมือนแต่ก่อน
ครับ
เราก็ต้องทำเป็นระบบสากลนะครับก็คือก่อนการแข่งขันอาจจะได้เก็บตัวอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
ครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยมันปิดฤดูกาลไปแล้วเราก็จะน่าจะได้เยอะกว่านั้นแหละแต่ตอนนี้เราก็ต้องหาทีมอุ่นเครื่องก็คุยกับทางท่านนายกแล้วล่ะว่ามีอาจจะเชิญทีมต่างต่างประเทศมาแต่วันนี้เราก็ได้รับสารจากอุซเบกิสถานนะครับเขาก็เชิญเรามานะเพียงแต่ว่าเราต้องมาดูว่ามันตรงกับลีกภายในเราต้องเตะด้วยนะฮะฉะนั้นในตอนนี้นักเตะที่เป็นตัวหลักๆของโอลิมปิกของเราเนี่ยก็เล่นสโมสรใหญ่ๆฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดู
ครับ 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 อ๋อ ครับ อืม
เพราะวันนี้เราไม่สามารถที่จะคัดคัดตัวใหม่ๆมานะฉะนั้นเราต้องเอาตัวหลักที่เราเล่นรอบคัดเลือกแล้วมีคนอื่นหน้าใหม่บ้าง
ครับ ครับ
นะแต่ไม่ใช่จะเอามาลองตอนนี้ลองไม่ได้แล้วนะเพราะเราชิงแชมป์เอเชีย
อ๋อ แสดงว่าอย่างนั้นข่าวที่ออกมาว่า
อืม
เอ๊ะ ไป ไปเล็งๆดูๆ สิบเก้า ปีไว้ อาจกระดูกอาจจะยัง
ก็
มี มีแววไหมครับ
ก็ก็มีก็มีแววอยู่ก็มีต้องต้องเอามาลองไงแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
อืม ครับ
นะครับอาจจะเป็นสักคนสองคนหรือสามคนนะครับเพื่อที่จะเสริมกระดูก
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าไม่ได้ไปรอบนี้กับโอลิมปิกมันมีเวลานะเพราะสิบเก้าปีเนี่ยยังต้อง
อืมคืออย่างน้อยให้เขามารู้ระบบหน่อย
มาเรียนรู้ระบบว่าทีมชาติไทยเป็นยังไงชุดใหญ่เป็นยังไงชุดโอลิมปิกเป็นยังไง
ครับ
นะครับเราก็ต้องเตรียมซีเกมต่อในปีถัดไปที่ไปเล่นที่มาเลเซีย
ครับ
ฉะนั้นเด็กสิบเก้าปีก็ต้องขึ้นมาฉะนั้นชุดที่โอลิมปิกจะต้องเต็มอายุหน่อยเพราะเขากำหนดต้องเกินยี่สิบสามใช่ไหมฉะนั้นเราเราจะแบกน้ำหนักไปทำไม
ครับ
นะในชุดยี่สิบสามปีมีหลายคนที่เล่นดีในลีกนะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมของบางกอกกลาสเห็นไหมมี
อืม
เต๋าดินโยมี
ครับ
บดินทร์พลามีศิวกร
ครับ ที่เคยใช้งานกันอยู่ก็มี ครับ
มีสุบันเห็นไหมแล้วของเมืองทองก็ยังมีกสิเดชเห็นไหม
อืม ครับ
มีกสิเดชมี สาพรหรือเปล่า
ครับคือ
ประมาณ
คือตัวพวกนี้เนี่ยเคย ก็เป็นตัวที่เคยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเอามาลองหมดแล้ว ทั้งในเกมทางการบ้างเกมอุ่นเครื่องบ้าง
ใช่ใช่ใช่
อ่ะสุดท้ายครับพี่โก้ครับ
ใช่
ช่วงนี้กับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แฟนๆติดตามเชียร์มากฟุตบอลทุกรายการไม่ใช่แค่ชุดใหญ่แล้วไม่ใช่แค่โอลิมปิกสิบเก้า
ครับ อืม ครับ
ปี สิบหก ปียังดูเลย
ครับ
หลังจากนี้เราจะได้มีความสุขชื่นชมกับรายการไหนก่อนเป็นพิเศษ และจุดสำคัญคือแฟนๆบอกว่าตอนเนี้ยเราไปเทียบกับเขาในระดับเอเชีย
ครับ
มันต้องเปิดใจกันหน่อยสักนิดนึง
เอ่อคือพี่โก้พยายามวางนะวางไว้ตอนนี้เราเราผงาดเป็นเจ้าอาเซียนแล้วนะก็คือขั้นขั้นแรกตอนนี้เราได้มาหมดแล้วทั้งซีเกมทั้งซูซูกิครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังพาทีมไปโลดแล่นในระดับเอเชียตอนนี้เราก็พอได้เห็นการเล่นอิรักแล้วก็มีความรู้สึกว่าใจชื้นแล้ว
ครับ
ว่าเอ้ยสามารถสู้ได้นะ
พอมีทรงอยู่
พอมีทรงโยแต่แน่นอนอาจจะไม่แบบกลมกล่อมว่าจะต้องไปเอาแบบขาดนะโอ้โหเหนือกว่าอิรักไม่ใช่เล่นได้มันเล่นได้สนุก
ครับ
นะชั้นเชิงอาจจะยังสู้ไม่ได้มากนักแต่ก็ใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับฉะนั้นตอนนี้เรากำลังคิดว่าถ้าเราผ่านเข้าสู่รอบสามนะครับรอบสิบ สิบสองทีมสุดท้ายรูปแบบเขาเรียกว่ารอบแบ่งกลุ่มแล้วกันนะแบ่งเป็นหกทีมนะครับจากตรงนั้นนะก็คือจะได้เป็นเวทีเอเชียแล้ว
ครับ ครับ
นะถ้าเราเข้าบอลโลกได้มันก็เป็นสิ่งดีแต่ถามว่าเอานะก็ค่อยลุ้นด้วยกัน
อืม ครับ
นะลุ้นติดตามทางไทยรัฐทีวีที่ถ่ายทอดประจำอยู่แล้ว
อ่ะแน่นอนนะครับ
นะครับก็อยากให้ลุ้นกันนะครับแล้วก็มันจะเขาเรียกว่า qualify Asian Cup อัตโนมัติไอ้สิ่งนี้นะที่พี่โก้หวัง
ได้สิทธิ์ด้วย ครับ
หวังเหมือนกันเพราะอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้เล่นเวทีเยอะๆเพื่อจะเขาเรียกว่าสะสมกระดูกเพราะวันนี้เด็กๆของเราเนี่ยเติบโตมาจากชุดซีเกมแล้วก็ชุดเอเชียนเกม
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นชุดซูซูกิครับ
อืม
ซึ่งเป็นทีมชาติชุดใหญ่เขาเรียกว่าอายุน้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบสองฉะนั้นถ้าพวกนี้ได้ไปเล่นเอเชียนคัพนะครับอย่างน้อยได้สะสมสักหนึ่งหนึ่งฤดูกาลของมัน
ครับ
อ่ะพวกนี้ก็จะอายุยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบหกประมาณนี้
ครับ กำลังพีค
เริ่ม กำลังพีคเลยช่วงนั้นนะครับนะจะได้ไม่กลัวใครแล้วนั่นตรงนั้นแหละหวังหรือถ้าไม่ได้อีกครั้งหนึ่งก็อีกรอบหนึ่งยี่สิบเก้า
ครับ อ๋อ
สามสิบไม่น่าจะเกินนี้
ครับ
ถ้าเลยสามสิบแล้วก็ bye bye แล้ว
อ่า แล้วก็ต้อง คือชุดใหม่ต้องมาเติมแล้วแหละตรงนั้น
ใช่ต้องต้องรอชุดใหม่แล้วเตรียมปลดระวางแล้วเพราะว่าพี่โก้ให้ให้คนที่เล่นทีมชาติจริงต้องไม่ไม่เกินสามสิบสอง
ครับ
สามสิบสาม สามสิบสี่ต้องนะ
อ๋อ
มันจะมันจะเหนื่อยแล้ว
ครับ
นะฉะนั้นเราต้องการพลังของวัยรุ่น
อ่าคือเราผ่านมาก่อนเราก็จะรู้ดี
นะครับ ใช่ใช่คือเล่นได้ไหมเล่นได้แต่มันจะไม่ช่วงพีค
นะครับ ครับ
แต่ช่วงพีคมันจะมาอยู่ที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
อืม
นะฉะนั้นพวกนี้อายุยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด
ครับ
เห็นไหมฉะนั้นเราก็ต้องให้เขาเรียนรู้ทั้งในลีกของเราแล้วก็เรียนรู้ทั้งในเวทีเอเชีย
ครับ
เห็นไหมเราก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยเด็กยี่สิบสามเห็นพี่นะเล่นดีเล่นเจออิรักมันเขาก็มีความอยากที่จะเป็นอยากจะขึ้นชุดใหญ่
ครับ กระหายแล้ว ครับ
ชุดยี่สิบสามดีได้แชมป์ซีเกมมาชุดสิบเก้าเห็น แห่กัน ก็อยาก
ครับ
ชุดสิบหกเห็นชุดสิบเก้ามาได้แชมป์ อาเซียน
ครับ
ต่อไปได้แชมป์เอเชียหรือได้ไปบอลโลกมันก็ทำตามเห็นไหมมันจะเป็นระบบของขั้นบันไดสิบหกสิบเก้า
ครับ
ยี่สิบสามแล้วก็ชุดใหญ่
อืม
ทีนี้เราก็จะได้ลุ้นได้สนุกการเชียร์
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ต้องการ นอกเหนือจากความสุขแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสามัคคี คือเวลาบอลชนะเนี่ย นะเอาแค่เสมอกันกับอิรักเนี่ยนะมีความสุขทั้งประเทศที่ผ่านมามีความสุขได้แชมป์ซูซูกิครับแล้วแต่มันมันมันมีในเรื่องของความสามัคคีด้วย
ครับ
นะจะเห็นได้ว่าเวลาไปเชียร์กันนะเวลาทีมตีเสมอล่าสุดนะทุกคนกอดดีใจกันไม่รู้จักหน้าค่าตากันกอดแล้วตีมือกัน
ครับ ครับ
เป็นความสามัคคี
อา
นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นในบ้านเมืองเราว่า นอกจากความสุขแล้วยังได้ความสามัคคีด้วย
ครับอ่า
นะครับ
นะครับ คมๆนะครับ ภายในเวลาจำกัดจากพี่ซิโก้นะครับ ภารกิจก็เยอะอยู่แล้ว ยังไงติดตามเชียร์นะครับ ทั้งบรรดาขุนพลนักเตะทีมชาติไทย บรรดาสตาฟโค้ชนะครับ เรื่องราวของแห่งนั้นไม่มีในแคมป์ทีมชาติ แล้วเราจะรวมตัวกันก้าวไปอีกครั้งหนึ่งกับระดับเอเชีย แล้วก็ระดับโลกนะครับ ภายใต้การถ่ายทอดสดของไทยรัฐทีวี ติดตามได้นะครับ นี่คือภารกิจของทีมชาติไทยในการต่อสู้เพื่อความสุขของแฟนๆ วันนี้ขอบคุณพี่ซิโก้ครับ
สวัสดีครับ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 
ครับ พักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปของรายการครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์